ว้าวด่วน จี เอ็ม แจกโค้ดรีบใส่ด่วนรวมทั้งหมด แปด โค้ดลุ้นรับสกินฟรีฮีโร่ฟรีและไอเทมท่าเต้นอื่นๆถาวร ร้อยเปอร์เซ็นต์ รีบใส่โค้ดมีจำนวนจำกัด ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ
ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องพูดเลยนะฮะว่ามีคัมภีร์ขั้นสูงมาใหม่นะฮะ คัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยมาลดราคาในราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเหลือแค่ เจ็ดสิบห้า คูปองเท่านั้น ซึ่งเป็นการลดราคาครึ่งหนึ่งได้ ยี่สิบห้า เล่มแน่นอนนะทุกคนรู้อยู่แล้วฮะ ถ้ามาลดราคาครึ่งหนึ่งเนี่ยกิจกรรมอะไรที่จะเข้านะฮะ แต่อย่างอื่นเลยก็จะมีแพ็คตัวกรอบโปรไฟล์นั่นเองนะฮะ ซึ่งกรอบโปรไฟล์เนี่ยมีตั้งแต่กรอบที่กากกากกากยันกรอบที่มันโคตรเทพเลยเริ่มต้นที่ เก้า คูปองแล้วก็สุ่มๆๆไปเพื่อให้ได้หินสายฟ้าหรือว่าถ้าไม่ได้ไอ <laughs> ไม่ใช่หินสายฟ้าดิ ขันสาดน้ำโอ้โหกูดูยังไงเป็นหินสายฟ้าวะเนี่ย ขันสาดน้ำเพื่อไปลุ้นรับนั่นเองนะ ไปแลกรับนะฮะทุกคน แต่ถ้าแพงกว่านี้ก็มีนะฮะ สิบเก้า คูปองเนี่ยก็จะเป็นกล่องแจ็คพอตโปรไฟล์นั่นเองก็แล้วแต่นะทุกคน แล้วแต่ที่จะเลือกเพราะไอเนี่ยเปิดปุ๊บเรารอรับแจ็คพอตสิบกล่องไปได้เลยนะฮะ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ skin ใหม่เข้าใช่ไหมทุกคน ณ วันที่ ยี่สิบหก นะ เดือนสี่ คือกิจกรรมของตัว เอ่อ เออโร่นั่นเองนะฮะ ใครซื้อแล้วใครจัดแล้วเนี่ย คอมเมนต์มาหน่อยว่าน้องเนี่ย เอฟเฟกต์ skin อะไรเท่อะไรบ้างหรือเปล่านะฮะ นี่กิจกรรมแนวนี้นั่นเองนะฮะ จะเป็นกิจกรรมที่ลดราคานั่นเอง ไม่เชิงลดราคาหรอก แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องกดการันตีให้ได้ในระยะเวลากี่ครั้งนั่นเอง จำนวนครั้งนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็แล้วแต่ดวงนะฮะ พี่ปักเท่าที่สังเกตเนี่ยพี่ปักกดเนี่ยไม่เคยได้เลย ก็เลยไม่คิดที่จะเล่นนะกิจกรรมแนวนี้เนี่ย นี่คือกิจกรรมวงเวทแหวนอัญเชิญที่มาใหม่ล่าสุดณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวานนะฮะทุกคน กิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นวงเวทแหวนอัญเชิญ skin ตัวแม่ จะมีวันแห่งความรักแล้วก็สีม่วงของเวอร์เรสนั่นเองนะหรือว่า skin ที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเราไม่ได้ skin ถาวรไปเลยในครั้งสองครั้งเนี่ย ก็ขอให้ได้ลิปสติกนะฮะ ดวงกลมๆตัวนี้ได้เยอะๆไว้ก่อนนะทุกคน เพราะมันจะเป็นแลก skin ถาวรได้ ย้ำว่ากิจกรรมนี้มีโอกาสเล่นฟรี เพราะใช้คัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองนะฮะ คัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยใครมีเหลืออยู่เยอะก็ควรเล่นนะฮะ ณ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปดนะกิจกรรมใหม่เข้าแล้วนะฮะ ร้านค้าภายในจอนคนเร่ร่อนนั่นเองนะฮะ อื กิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราสุ่มหมดหน้าตักนั่นเองนะพูดง่ายๆถ้าเราสุ่มหมดหน้าตักจะได้ไปเลยสอง skin ถาวรซึ่งมีอยู่หก skin ให้เราเลือกรับนั่นเองแล้วยังมีท่าเต้นถาวรด้วยนะฮะของคาเฟนี่นั่นเองนะครับกิจกรรมนี้ซัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดจนถึงวันที่สองเดือนห้ายาวๆกันเลยนะฮะนี่คือราคาคูปองที่พี่ปักรวมให้ก็หนึ่งบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้ายันบวกสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองถ้าเราเหมาหมดหน้าตักจะต้องใช้คูปองเท่านี้นั่นเองนี่คือราคาที่บวกให้แล้วคิดดูเองว่าคุ้มไหมสำหรับพี่หมาปักไม่คุ้มนะฮะ <laughs> อันนี้พี่ปักบอกก่อนนะฮะแต่ละคนมันคิดความคุ้มไม่เท่ากันสำหรับร้านค้าหน้าแลกเปลี่ยนใช้ตัวเหรียญลิปสติกแลก skin ระดับตัวแม่นะฮะใช้น้อยมากๆขั้นต่ำที่สิบสามเหรียญสูงสุดที่สิบแปดเหรียญซึ่ง skin ไหนที่ใช้น้อยแล้วพี่ปักโอเคลอเรียวไงทุกคน skin ลอเรียวฮาโลวีนเนี่ยพูดได้กันเดียวว่ามันแพงนะทุกคนตอนที่มันมาแรกๆเนี่ยแล้ว skin ร็อกซี่โอ้โหเซ็ตคู่รักคือเป็นอะไรที่มันน้อยมากใครที่มีคัมภีร์ขั้นสูงเหลือเยอะเนี่ยควรเล่นจริงๆนะไอ้พวกนี้เนี่ยควรแลกให้หมดไอ้เกลี้ยงเลย มาสู่หน้าต่างการแลกรับโค้ด skin ฟรีของเรานั่นเองนะฮะซึ่งเราเข้าไปที่หน้ารวมกิจกรรมลงมาล่างสุดนะฮะเข้ามาที่แลกไอเทมนี่คือสอนอย่างละเอียดแล้วก็กดเลยคลิกปุ๊บจะกลายเป็นปักคลิกป๊อปนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูที่โค้ดแรกกันก่อนนะฮะย้ำว่าวันนี้มีทั้งหมดแปดโค้ดแต่ละโค้ดจะต้องเป็นโค้ดสุ่มเท่านั้นนะฮะไม่ได้กดปุ๊บได้ปั๊บแล้วแต่ดวงเด้อมาที่โค้ดโค้ดแรกกันก่อนเลยนะฮะมาดูนะฮะว่าเราเนี่ยได้อะไรกันโค้ดแรกเนี่ยก็จะเป็น C J A C Z B Z W สี่ ห้า D ห้า X อ่าเรากดยืนยันไปเลยเดี๋ยวยืนยันให้ดูนะฮะบางคนเนี่ยมันจะขึ้นเหมือนพี่หมาปักก็คือโค้ดของคุณเนี่ยถึงขีดจำกัดแล้วเพราะว่าเราแลกไปแล้วนะฮะพอแลกไปแล้วมันจะขึ้นขีดจำกัดแบบนี้สำหรับโค้ดที่สองก็คือ C G T F Z B Z B K N R หก เจ็ด นะฮะกดยืนยันไปนี่มันจะขึ้นคำว่าแลกโค้ดสำเร็จย้ำนะว่าบางโค้ดเนี่ยพี่ปักเนี่ยได้แลกไปแล้วก็แลกให้ดูนะฮะว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่าส่วนบางโค้ดเนี่ยก็มันลุ้นเหมือนทุกคนเนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าทุกคนยังแลกได้ณเวลานี้นะรีบแลกรีบใส่ด่วนย้ำมันมีจำนวนจำกัดนะทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ยโค้ดโค้ดพวกนี้เนี่ยที่ยังใส่ได้ต้องรีบใส่นะฮะมาสู่โค้ดที่สามนะก็คือโค้ด C I V B Z B Z ห้า D เก้า เก้า เจ็ด T อีกรอบนะทุกคน C I V B Z B Z ห้า D เก้า เก้า เจ็ด T กดไปเลยเนี่ยโค้ดแบบนี้แหละที่มันขึ้นว่าขีดจำกัดนี้คือแลกไปแล้วไม่ใช่มันแลกไม่ได้นะย้ำว่าโค้ดที่มันขึ้นแบบนี้เราอาจจะแลกไปณเวลาไหนแล้วแต่เราจำไม่ได้แต่มันแลกไปแล้วแน่นอนฮะไม่ใช่มันแลกไม่ได้โค้ดต่อไปเลยนะฮะทุกคนเป็นโค้ดที่สี่นั่นเองนะฮะก็คือ C J D C O Z B Z M เจ็ด สี่ G W J อีกรอบนะไม่ใช่ตัวไม่ตัวไม่ใช่ตัวเลขศูนย์นะตัว O นะตัวตัวนั้นนะทุกคน C J D C O Z B Z M เจ็ด สี่ G W J กดเลขไปเอาโค้ดไม่ถูกต้องเอาใหม่นะทุกคนเมื่อกี้เป็นแค่มุกขำๆนะฮะรอบตัว C ออกนะจะเป็น C J D O Z B Z M เจ็ด สี่ G W J นะฮะกดไปเลยมันจะขึ้นคำว่าโค้ดมีจำนวนจำกัดก็คือเราแลกไปแล้วนะฮะโค้ดถัดไปเลยนะฮะ C J E G Z B Z U T X สาม U หก นะฮะ กดยืนยันไปเลย อันนี้ก็แลกไปแล้ว ย้ำนะฮะโค้ดพวกนี้เนี่ยพี่ปักแลกไปแล้วนะทุกคน โดยฉะนั้นใครที่ยังไม่แลกเนี่ยรีบแลกตามด่วนนะฮะ ที่มันขึ้นคำว่าแลกไปแล้วและจำนวนจำกัดคือเราแลกไปแล้วไม่ใช่แลกไม่ได้ โดยฉะนั้นใครยังไม่แลกก็คือแลกได้โอเคไหม โค้ดถัดไปฮะทุกคน C J E H Z B Z D A J D J K นั่นเองนะฮะ กดไปปุ๊บก็แลกแล้วนั่นเองนะฮะ ที่พี่ปักกดให้ดูเนี่ยเพราะว่ามันยังแลกได้นะทุกคนโอเคไหม ถ้ามันขึ้นว่าแลกถึงขีดจำกัดคือเราแลกแล้วและแลกได้อยู่ใครที่ยังไม่แลกเนี่ยรีบแลกด่วน แต่ใครที่แลกไปแล้วก็จะขึ้นเหมือนพี่หมาปัก ไม่ใช่ว่าแลกไม่ได้ถ้าโค้ดหมดหมดจริงๆเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าโค้ดไม่ถูกต้องไปเลยนะทุกคนโอเคไหมยกเว้นโค้ดเราใส่ผิด โค้ดถัดไปนะฮะ C J E I Z B Z H W X ห้า F D กดไปเลยนะฮะการแลกไปแล้วเหมือนกันโอเคไหมยังแลกได้นะ และโค้ดสุดท้ายนะทุกคน C G T L Z B Z X G ห้า U G T นะฮะ กดไปเลยนะฮะ มันก็จะขึ้นว่าเราแลกไปแล้วเหมือนกัน ซึ่งนี่คือหน้าต่างโค้ดทั้งหมดที่พี่ปักรวมไว้ให้นะ ตามรูปภาพนี้เลย บางคนพอออกมาจากหน้ากิจกรรมนะฮะ งงว่าโค้ดในเลขแล้วไปอยู่ไหน มันยังไม่เข้าคลังสินค้านะฮะ มันอยู่ที่กล่องจดหมายเราก่อนอย่าลืมมารับกันด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรับสุ่มให้ดูนะสำหรับโค้ดวูคองที่พี่ปักยังไม่เคยแลกนั่นเองนะฮะ ก็เปิดปุ๊บไปเลยกูว่าแหละเกลือทั้งนั้นแหละ กูคิดอยู่แล้วเจมว่ามึงทำอย่างนี้ <laughs> และนี่คือรูปสรุปของโค้ดทั้งหมดนะฮะที่พี่ปักแลกให้ดูนั่นเองนะฮะมีโค้ดทั้งหมดย้ำว่าแปดโค้ดนะฮะและนี่คือรูปที่กล่องโค้ดทั้งหมดที่เราสามารถแลกได้นั่นเองนะพี่ปักลองแลกให้ดูและประมาณนั้นเลยทุกคนคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะรักทุกคนนะจ๊ะจุ๊บๆเมื่อม่วมช้าไปแล้วครับอยากให้ทำคลิปไหนๆคอมเมนต์มาดื้อ